ช่อง CHEDKROK ขอนำเสนอ สูตรอาหารเพื่อการประกอบอาชีพ ไม่น่าเชื่อครับว่า หมูยอที่เป็นอาหารโปรดของใครหลายคน กินกันได้ทั้งเด็กเล็ก ยันผู้สูงอายุจนถึงคนป่วย จะทำกินหรือทำขายทำไมมันทำง่ายแสนง่ายและอร่อยได้ขนาดนี้ ขอเชิญท่านร่วมเปิดสูตรเด็ด หมูยอ เปิดสูตรให้ทำกินหรือทำขาย แบบหมดเปลือก อีกทั้งคำนวณต้นทุนค่าใช้จ่าย แบบละเอียดเพื่อเพิ่มการตัดสินใจ มาครับ หมูยอสูตรเด็ด อาจารย์ด็อกเตอร์พรดาราเขตทองคำสวัสดีครับผู้ชมครับ พบกับ CHEDKROK และป็อป บางชันครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับอ้าวที่เห็นนี่คือท่านอาจารย์ด็อกเตอร์พรดาราเขตทองคำนะครับท่านอาจารย์ครับ แนะนำอีกสักนิดนึงครับอย่างไวๆ
ค่ะ ชื่อ อาจารย์ดรพนาราเกตทองคำนะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อว่าแอนค่ะ
ครับท่านอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเป็นอาจารย์
ใช่ค่ะ อยู่ภาควิชาคหกรรมศาสตร์
อ้าวผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยและขนมไทยใช่ไหมครับเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยไหมครับ ท่านอาจารย์ครับ วันนี้เป็นชื่อรายการอาหารอะไรครับ
อันนี้จะเป็นหมูยอค่ะ
ถามว่าทำไมถึงเป็นชื่อรายการอาหารว่าหมูยอก็เพราะว่า เรา นำอาหารที่เราจะสามารถทำประกอบ
ทำเป็นอาชีพใช่
อาชีพได้เลยครับ เราจะมีทั้งหมด3ตอนครับท่านอาจารย์ตอนที่1เป็นหมูยอตอนที่ 2เป็น
หมูยอ ลูกชิ้นหมูค่ะ
ตอนที่3เป็น
หมูสะเต๊ะค่ะ
อ้าวเนี่ยหมูล้วนๆเลยครับครับเรามาเริ่มที่หมูยอเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับท่านอาจารย์ครับ
ส่วนผสม
วัตถุดิบครับ
อ่าใช่ค่ะ
เราจะมี
ก็จะมี
อะไรบ้างครับ
เนื้อสะโพกหมู
ครับเนื้อสะโพกหมู
นะคะแล้วก็มันหมูแข็ง
มันหมูแข็งเนื้อสะโพกหมูนี่เราใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อันนี้จะประมาณอันนี้ประมาณ2กิโล 2กิโลกว่าๆนะคะมันหมูก็จะประมาณ400กรัม
2 กิโล ที่ท่านอาจารย์บอกนี่เป็นช่วงไหนของหมูครับเนื้อสะโพกหมูนะฮะ2กิโลแล้วก็มันหมูแข็งครึ่งกิโลนะครับ
สะโพกค่ะ
แล้วก็เป็น
ค่ะ มันจะมีพริกไทยค่ะ
พริกไทยเท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนเป็นพริกไทยดำก็ได้นะ
พริกไทยดำก็ได้นะครับ
คะพริกไทยประมาณ50กรัมค่ะ
50 กรัมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีผงชูรสค่ะ
ครับ เท่าไหร่ครับท่านอาจารย์
ผงชูรสประมาณ12กรัม
12 กรัมครับ
นะคะ แล้วก็เกลือฟอสเฟตนะคะเกลือฟอืสเฟต
เกล อฟอสเฟต
อันนี้ประมาณ8กรัมนะคะเกลือนี่เอาไว้สำหรับช่วยในการ ดูดความชื้นนะคะเพื่อให้เนื้อสัตว์เนี่ย
ครับ
มีความเด้งขึ้น
โอ้
นะคะเพราะมันจะอุ้มเอาน้ำเข้าไปเยอะ
หมูยอที่มันเด้งไม่เด้งอยู่ที่ตัวนี้
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันจะมีรสเค็มด้วยนะคะ
พอมีรสเค็ม
มีรสเค็มด้วย
ครับ
แล้วก็จะเป็นเกลือแกงบ้านเรานี่แหละนะคะประมาณ12กรัม
เกลือแกงบ้านเรา
แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ 20 20 25 กรัมประมาณนี้นะคะ
คืออาจารย์ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าหมูยอ มันมีเครื่องปรุงอยู่เท่านี้เองเหรอครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอ้ยที่ผมชอบกินนักกินหนาแล้วก็ไปไหนก็แวะซื้อไปต่างจังหวัดก็แวะซื้อผมคิดว่าเครื่องมันน่าจะเยอะนะกว่าจะทำมาออกมาเป็นหมูยอได้หมูมีแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับ
มีและอีกอันก็คือน้ำแข็งค่ะ
อ๋อน้ำแข็งด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่
อ๋อน้ำแข็งไปช่วยอะไรฮะ
ก็คือทำให้เวลาหมูเวลาปั่นเนี่ยค่ะเนื้อหมูมันจะเกิดความร้อนใช่ไหมคะใส่น้ำแข็งเข้าไปมันจะทำให้หมูเย็นขึ้นแล้วมันก็จะอุ้มเอาน้ำเข้าไปนะคะทำให้เนื้อมันฟูขึ้นเด้งขึ้น
ครับ อืม ปูเด้งขึ้นเด้งขึ้น อ่ะเริ่มเลยไหมครับท่านอาจารย์ครับ
อ่ะ อ่ะเริ่มได้เลยค่ะ
อ่ะ
ลำดับแรกนะคะเราจะเอาเนื้อหมูเนี่ยนะคะกับมันหมูเนี่ยเอาไปใส่เครื่องบดสับก่อน
ครับ
นะคะ
อาจารย์ครับถ้าเกิดว่า FC เขาไม่มีเครื่องแบบนี้ใช้ยังไงได้ไหมฮะเทียบเคียง
เป็นไอ้เครื่องเล็กๆก็ได้ค่ะ
เครื่องปั่นเครื่องบด
ที่ใช้ครั้งละประมาณ300กรัมประมาณเนี้ยค่ะเครื่องบดสับนะเป็นเครื่องบดสับนะไม่ใช่เครื่องปั่นนะคะ
อ๋อ ครับครับได้เลยครับเรียนเชิญครับ
อ่ะนะคะ
ครับ
อันนี้นะคะก็จะตัวใหญ่สักนิดนึง
ครับเดี๋ยวผมถือให้ครับท่านอาจารย์จะได้อ๋อเทเลยเหรอฮะ
ค่ะ เทไปเลยค่ะ
ครับอ่ะครับ ครับ
เนื้อหมูเนี่ยนะคะต้องแช่ตู้เย็นมาสักหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลาเราปั่นเนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนเนื้อหมูมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นนะคะเนื้อหมูต้
ครับ ครับ ครับ
องมีความเย็นนิดนึง
ครับ ครับ เนี่ยปริมาณเท่านี้สามารถทำได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับกี่ลูกนะฮะหมูยอเนี่ยท่านอาจารย์2 โลครึ่งเนี่ย ประมาณ10 กว่าลูกได้นะ
ถ้า ใช่ถ้าตัดน้ำหนักอะค่ะประมาณ2.5
ว้าว ครับ
ขีดอะค่ะได้เป็น10
เป็น10 ลูกอ่ะ
นะคะ
เนี่ยเนื้อหมู2 โลมันแข็งครึ่งกิโลก็จะได้ประมาณ10 กว่าลูกแหละครับเดี๋ยวลองมาดู โอเคครับ อ๋อเราจับไว้ท่านอาจารย์ครับแล้วในระหว่างที่มันบดเนี่ย ใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานค่ะสักพักหนึ่งเนี่ยอ่ะอันนี้อาจจะตั้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อให้ดูนะคะไอ้ที่มันถูกบดไปแล้วจะเป็นแบบนู้นไอ้ที่มันยังไม่บดมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ ครับ อืม มาประมาณนี้เลยครับ อ๋อครับ
นะคะเดี๋ยวจะต้อง กระจายกระจายมันลงไปอีกเพราะมันไม่ถูก
ครับครับ ครับ
บดนะคะ
แต่การใช้แป้งเข้ามาเพื่อเป็นการลดต้นทุนใช่ไหมครับ
ลดต้นทุนใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จำไว้นะครับสำหรับท่านที่จะทำเป็นธุรกิจแบบจ๋าๆเลยก็เดี๋ยวติดต่อท่านอาจารย์เดี๋ยวท่านอาจารย์ก็แนะนำได้
อ่าค่ะ
ครับ ท่านอาจารย์ครับตอนนี้เราก็ปั่นหมูอยู่ใช่ไหมครับแล้วพอหมูมันละเอียดใกล้ละเอียดแล้วเราต้องทำยังไงต่อครับ
ค่ะ เราจะเอาเครื่องปรุงผสมลงไปแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปน้ำแข็งก็ต้องทยอยทยอยใส่อย่าเพิ่งใส่ไปทีเดียว
ครับ ครับได้เลยครับ
เนี่ยค่ะแบ่งเป็นสามครั้งก็ได้
ครับ
เพื่อให้หมูมันละเอียดแล้วมันก็จะยังมีความเย็นอยู่อะค่ะเพราะจะใส่ไปพรวดเดียวอย่างเงี้ยบางทีมันจะแฉะไป
ครับ แค่ไป
ต้องทยอยทยอย
ค่อยๆใส่ครับได้ครับท่านอาจารย์ครับเราก็ใส่น้ำแข็งปริมาณเท่าไหร่ครับ
500
500 กรัม
520ประมาณนั้นนะคะ
500 500 500 นิดๆ
ค่ะ
500 กรัม520 กรัมอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ทีนี้น้ำแข็งก็อย่าเอาก้อนโต
อย่าเอาก้อนโต
ไม่งั้น ค่ะเดี๋ยวไปมีดมันจะพังเนี่ยค่ะ
อ๋อใช้ก้อนเล็กแบบนี้
ต้องเป็นน้ำแข็งป่น ค่ะค่ะ
แข็งป่นหรือน้ำแข็งก้อนเล็ก
เดี๋ยวทยอยใส่แล้วกันเนาะนะคะวันนี้ใส่ไปสัก200ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยแบ่งใส่เพิ่มนะคะ
ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมแค่น้ำขนาดน้ำแข็งนี่ท่านอาจารย์ยังละเอียดในการที่จะชั่งเลยนะ
นะคะ
เห็นไหมฮะ
นี่เนื้อหมูละเอียดแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ
ครับ อันนี้ใส่ไปเท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้200อ่ะ500น่าจะแบ่งใส่ไป3หนก็ได้
200 200แล้วก็ 100
200แล้วก็อาจจะ100 150ประมาณนี้ค่ะ
150 150แล้วก็200ก็ได้
อันนี้เกลือนะคะเกลือแกง
เกลือนะครับ ครับ
นะคะ พริกไทย
พริกไทยดำ
พริกไทยดำก็ได้นะคะ
ครับพริกไทยธรรมดาก็ได้พริกไทยดำก็ได้
อันนี้ผงชูรสนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นเกลือฟอสเฟตนะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำตาลทราย
ครับ
แล้วเราก็จะ
บางท่านบ้านเดี๋ยวนี้บางคนบอกไม่ใช้ใบตองเป็นพลาสติกห่อเลยก็มีนะ
ต้องเป็นพลาสติกที่ทนร้อนนิดนึงเพราะว่าเราต้องเอาไปนึ่งด้วยอะค่ะนี่อันนี้ใบตองนี่ บางคนก่อนจะเอามาใช้นะคะอาจจะเอาไปอังไฟนิดนึงเพื่อให้มันนิ่มหรือไม่ก็เอาไปตากแดดก็ได้ค่ะเพื่อให้มันนิ่ม
อืม นี่ท่านอาจารย์
อันนี้อังมาแล้ว
อ้างมาแล้วนะฮะ
นะคะไม่งั้นมันแตกเวลาห่อมันจะแตก
ผมถึงว่าทำไมมันไม่เหมือนใบตองปกตินะอ๋อนี่อังไฟมาแล้ว
ค่ะเดี๋ยวอาจจะใส่น้ำแข็งเพิ่มนะคะอีกประมาณ170เมื่อกี้เราใส่ไป200แล้วก็
ครับอีก 170 150
150 นะคะก็อีกประมาณ170นะคะก็จะเป็นประมาณ500 520
ครับ 520 ไอ้
แล้วเราก็จะพอแล้วนะคะแล้วก็ปั่นไปจนกระทั่ง มันเนียนเนื้อมันเนียนนะคะ
อืม
ถ้าเป็นสูตรอื่นๆนะคะอาจจะใส่ อะไรอ่ะ เป็นข้อ
เอ็น
เอ็นประมาณนั้นค่ะได้ก็คือแต่ไม่ได้ไปเอาไปปั่นนะเอาเสร็จแล้วเนี่ยเอามาคลุกข้างนอก
เอ็นหมู อ๋อ
หรือจะใส่เป็นพริกสดก็ได้นะคะเป็นเพิ่มเป็นอีกสูตรหนึ่งก็ได้ จำไว้แค่3ข้อนั้นก็คือเนื้อหมูเนี่ยต้องเย็น มือต้องเย็นเนาะเวลาปั่นต้องเย็นสองก็คือ พอปั่นละเอียดแล้วเนี่ยมันจะต้องเด้ง เด้งนะคะ แล้วก็ เนื้อต้องละเอียด แค่นั้นแหละค่ะแค่สามหลักเอง การทำหมูยอ ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูว่าเนื้อละเอียดไหมถ้าไม่ละเอียดเราก็จะปั่นอีกสักรอบนึงนะคะ
นี่
อันนี้มันจะมีในส่วนที่มันติดอยู่ที่อุ้ยที่ขอบ
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะอีกนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะตรงขอบมันจะยังไม่ค่อยนี่แต่ว่าถ้าดูโดยรวมเนาะมันก็จะเด้งแล้วนะคะ
ครับ เนี่ย
เนี่ย เด้ง
นี่เด้งนะ
มันก็จะเนียน
เหมือนหมูเด้งอะฮะ ที่ไปทำก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรหมูเด้งหมูสับเนี่ยนะเนี่ยฮะ
ค่ะ เนาะโอเค อันนี้พอแล้วนะคะ
ครับ
เสร็จแล้ว
ครับ
จำหลักข้อแรกได้ไหมคะว่าคือเนื้อสัตว์ต้องเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะใส่กะละมังเนาะแล้วก็ไปหล่อน้ำแข็งไว้
ได้
แล้วเราก็ค่อยห่อเนื้อมันจะได้เย็นตลอดนะคะ
ครับ ทีนี้เราก็ต้องเอากะละมังมาใส่หมูสับครับได้ครับ
ใช่ใส่หมูสับแล้วก็น้ำกะละมังอีกลูกหนึ่งมาใส่น้ำแข็ง
การทำครัวหรือการทำอาหารเนี่ยมันจำเป็นไหมครับที่จะต้องมีลูกมือเนี่ยฮะ จริงๆแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วอะทำคนเดียวก็ได้นะแต่ว่ามันก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เนี่ยฮะจะเป็นแบบนี้หมูยอ
นี่เนาะเนี่ยมันจะเด้ง
แล้วที่พร้อมที่จะห่อ
ๆใช่
นะแล้วเราต้องทิ้งไว้ไหมฮะหรือปล่อยแค่นี้
ไม่ต้องทิ้งค่ะเดี๋ยวจะห่อให้ดูเลย
โอ้ครับงั้นเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้กับท่านอาจารย์
เพราะว่า ก็คือ
โชว์ skill การห่อ
จริงๆแล้ว
หมูยอนะฮะ
ห่อยังไงก็ได้เนาะเพราะมันเป็น homemade เนาะ
ครับ
อ่ะใบตองนะคะเลือกยังไงก็ได้ค่ะแต่ว่า เราไม่ต้องห่อหนาก็ได้เพราะเราเป็น homemade เนาะ
ครับ
ใบตองจะบางแต่ถ้าเราไปซื้อเขาทานเนี่ย ไอใบตองเนี่ยเขาขายใบตองมาให้เราเนื้อมันมีอยู่หน่อยเดียวนะคะ
ใช่ครับใบตองประมาณสักครึ่งโลฮะแล้วก็หมูยอประมาณ1
นั่นแหละ
ขีด
ทีนี้เวลาวางเนาะเราจะเอาไอ้ด้านนิ่มอะค่ะ
<laughs> ครับ
ด้านนิ่มอะวางไว้ข้างนอกแบบนี้เนาะไอ้ด้านตรงที่มันแข็งหน่อยอะค่ะจะวางไว้ข้างใน
อืมครับ
เนาะจะเป็นประมาณนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราพับเนี่ยเราจะพับหัวท้ายถ้าไอ้ด้านแข็งมันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะพับแล้วมันจะหนา
ครับ
เนาะ ที่เห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาห่อหนาๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเวลาเอาไปนึ่งอะค่ะ
ครับ
น้ำมันจะได้ไม่ลงมาใน
อืม
ตัวนี้แต่เราไม่จำเป็นต้องหนาขนาดที่เขาขายอะนะคะ
มันหนาไป
มันหนาไปใช่ อ่ะ วางก็เราจะใส่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก้อนประมาณนี้ค่ะก้อนกว้างยาวประมาณนี้แล้วก็พับหัวท้ายแค่นี้ก็พอเห็นไหมคะมันไม่ต้องหนามากเนาะ
อ่า ลองดูครับ
เสร็จแล้วนะคะเราจะชั่งตัวนี้ค่ะ ประมาณ250 กรัม
250 กรัมต่อหนึ่งอันนะฮะ
250 กรัมต่อ1ชิ้นนะคะ
ต่อหนึ่งชิ้นครับ
อย่าลืมเนาะนี่ต้องเย็นตลอดนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้าเย็น แล้วมันจะห่อแล้วมันจะเป็นทรงดีถ้ามันไม่เย็นนะคะมันจะ ดูย้วยๆหน่อยอะค่ะเวลาห่อ250ก็ก้อนไม่โตเนาะ250
หมูล้วนครับ <laughs>
ใช่หมูล้วนนะคะไม่มีแป้งเลยนะคะ แล้วเราก็ มาตรงนี้อีก
อ๋อนี่เหมือนเลยเหมือนที่ขายเลยครับ
เนาะ
อืม เท่านี้
แค่นี้เอง
ครับ
นะคะแล้วเราก็เอาไปนึ่ง
ขออนุญาต เนี่ยครับ
ถ้าชิ้นประมาณนี้นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม ครึ่งชั่วโมง
25 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้แต่ถ้าชิ้นโตก็ต้องนึ่งยืดระยะเวลาอีก
25ถึงครึ่งชั่วโมง ครับ
หรือถ้าห่อหนากว่านี้ก็ต้องยืดเวลาไปอีกนะคะอันนี้ห่อไม่หนานะคะ
อืม แล้วขั้นตอนต่อไปคือการเอาไป
เอาไปนึ่ง
นึ่งครับเดี๋ยวเรามา ดูขั้นตอนการนึ่งนะครับโอเคครับ
ช่วงเกล็ดความรู้
ต้นทุน และการคิดราคาขาย ปริมาณตามในสูตร ต้นทุนของวัตถุดิบคูณ2เท่าของราคาต้นทุนเท่ากับราคาขาย การตั้งราคาขายสามารถคูณได้ตั้งแต่2เท่า 2.5 เท่า หรือ3เท่า ทั้งนี้ต้องพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วย เช่น ค่าเช่าที่ ค่าบรรจุภัณฑ์ ค่าแรงลูกน้อง ค่าแรงตัวเอง ถ้ามีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ให้นำมาพิจารณาร่วมด้วยครับ ส่วนค่าแรงอบังเก็บเงินกู้รายวัน อันนี้ไม่เกี่ยว ตัวใครตัวมันนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในครัวนะครับ เพราะว่ามันถึงขั้นตอนการนึ่งแล้วใช่ไหมครับท่านอาจารย์คือเราห่อมาแล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ อ่า
เราห่อมาแล้วเป็นลักษณะเป็นห่อแบบนี้ครับครับท่านอาจารย์ครับ เราก็เรียงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นึ่งเลยครับ เราต้องรอให้น้ำเดือดก่อนไหมฮะ
ต้องรอให้น้ำเดือดค่ะ
โอเค
แล้วก็นึ่ง
โอเค น้ำก็ใกล้เดือดแล้วครับ
ค่ะนี่ได้เท่าไหร่14เนาะ
14 ชิ้นนี่
14 ชิ้น
2 โลครึ่งก็ได้ประมาณ14ชิ้นจริงๆ15ด้วยเพราะว่าเราอั
อืม
ดด้วยบางอันเราก็อัดเพราะว่าให้มันไวเพื่อได้ถ่ายไวครับ
ค่ะ
เราก็เรียงเลยไหมครับ หรือว่ามันน้ำร้อนได้ที่ไหม
ค่ะเรียงได้เลยไม่เป็นไร
ครับท่านอาจารย์ครับ เราเรียง
เรียงไปเลยค่ะ
ไปเลย นี่ครับ หมูยอครับ สูตรท่านอาจารย์พรดาราเขตทองคำครับ นี่อาจารย์ครับ สูตรหมูยอนี่ท่านอาจารย์ได้ทำมาก่อนนี้แล้วแค่กี่ปีแล้วนั่นน่ะหลายปีนะที่ทำสอนนะ
หลายปีแล้วค่ะค่ะ
สอนคนมาหลายหลายรุ่นแล้วฮะ แล้วก็เอาไปทำเป็นประกอบอาชีพแบบจริง ๆ เลยก็มีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดาครับ สูตรหมูยอของท่านอาจารย์เนี่ยครับ14 ชิ้นพอดีเลยครับ
ค่ะ
เราก็
กำลังถึง
โอเคเราก็ปิดไฟเลยใช่ไหมครับ
ปิดฝา
ปิดฝา <laughs> ไม่ปิดไฟก็ไม่ได้ปิด ครับ
<laughs> โอเคแล้วก็นึ่งไปประมาณ
นี่ครับ
ครึ่งชั่วโมงไฟแรงนะคะ
นี่ฮะ เนี่ยฮะ นี่ครับนี่แล้วก็ดูไฟแล้วก็ครึ่งชั่วโมงถูกไหมฮะ เราก็รอเดี๋ยวเราก็มาเปิดดูตอนครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ว่าหน้าตาหมูยอเรา พร้อมขายเลยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ พร้อมทานพร้อมขายเลยจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับท่านอาจารย์ครับ เราผ่านมา
ครึ่งชั่วโมงใช่ค่ะ
30 นาทีแล้วครับ ทีนี้เราต้องทดสอบดูว่าเปิดเพื่อทดสอบดูว่ามันสุกไม่สุกใช่ไหมครับท่านอาจารย์เราต้องใช้
ค่ะ
เราดูยังไง เรามีวิธีการดูไงบอกคุณผู้ชมเลยครับ
อ่า ค่ะก็คือเวลาเราหั่นออกมาปุ๊บเนี่ยจะหั่นตรงกลางเลยนะคะแล้วก็ดูลักษณะเนื้อค่ะถ้ามันไม่มีแดงๆหรือชมพูชมพูอยู่อ่ะแสดงว่ามันสุกใช้ได้
งั้นขออนุญาตเปิดเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
โอ้โห หมูยอครับ เราหยิบทดสอบก็คือหยิบขึ้นมาแล้วหั่นแบบที่ท่านอาจารย์ว่านะครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็ดูว่า มันสุกไม่สุกโดยการหั่นกลางเลย ครับ มันจะร้อนนะครับคุณผู้ชม เราดูยังไงครับท่านอาจารย์
ถ้ามันไม่สุกอะค่ะมันจะเป็นสีชมพูชมพูอยู่นะคะอันเนี้ยสุก
อย่างนี้คือสุกแล้ว
สุกแล้วคือสีมัน
ขออนุญาตนะครับ เด้งไหมเด้งด้วยครับ <laughs> เด้งด้วยครับ
นะคะ
นี่แหละครับนี่สุกแล้วก็เอาลงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะเอาลงเลย
ครับโอเคปิดเตาครับ โอเค หน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้ครับ หมูยอ ขายกันประมาณชิ้นหนึ่ง50-60 บาท เดี๋ยวชิมเลยครับท่านอาจารย์สับเลยครับ เดี๋ยวเราชิมกันตอนนี้เลยครับ
โอเค
ครับ
ร้อนนะคะ
ครับ อย่างที่บอกอะว่าถ้าเราต้องการใส่หนังหมูใส่ อะไรนะอาจารย์เอ็นอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ข้างนอกใส่เพิ่มไปเดี๋ยวเราชิมคนละชิ้นเลยครับท่านอาจารย์
เอ็นอะไรพวกเนี้ยค่ะ เดี๋ยวยกหน้าที่ให้
เอาให้ผมเลย
ค่ะ
ได้ ขออนุญาตชิมครับ
ร้อนนะคะ
ครับ ดูที่จะสู้แถวแถวอะไรอุบลได้ไหม
ถ้ามันเย็นอ่ะมันจะนี่เด้งกว่านี้นิดนึง
นี่มันยังร้อนยังอุ่นอยู่แต่รสชาตินี่เค็มโอเคนะครับเค็มแล้วเด้งอยู่ครับแต่ถ้ามันเย็นมันจะเด้งกว่านี้
ค่ะ
ชิมร้อนๆเลย แล้วนี้เราต้องผึ่งไว้ให้เขาเย็นก่อนใช่ไหมครับ
ให้เย็นค่ะ
แล้วเข้าตู้เย็น
ค่ะเก็บได้ประมาณ7
ขาย
วันตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็นได้7 วันต้องขายให้หมดภายใน7 วันหรือกินให้หมดภายใน7 วัน ถ้าคนที่เขาบอกว่าเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนนี่ใส่สารกันบูด
ใส่สารกันบูด
แน่นอนแต่จริงๆอาหารอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอายุเขาก็ประมาณ7 วันอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับอย่าใส่เลยนะขายให้หมด7 วันดีกว่า
อ่าใช่ค่ะ
ครับชิมต่อครับ อร่อยครับท่านอาจารย์แล้วมันเรียกว่า มันไม่มีแป้ง มันไม่มีแป้งมันมีแต่เนื้อหมูกับเครื่องปรุงรสมันอร่อยครับ ผมว่านะหมูนี่เอาไปทำอย่างอื่นก็ยังอร่อยนะ ถ้าไม่ทำหมูยอก็ยังอร่อยเลยครับสูตรของท่านอาจารย์เนี่ย เครื่องปรุงก็นิดเดียว
ใช่ค่ะ
ท่านอาจารย์ครับฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะให้อาจารย์ฝากตัวกับ FC หน่อยครับอ้าว
ค่ะก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะถ้ามี ปัญหาเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะหรืออยากได้สูตรอะไรเงี้ยนะคะก็เชิญติดต่อได้ทางช่องได้เลยนะคะ
ทางช่องทางข้อความเดี๋ยวท่านอาจารย์จะเข้าไปตอบช่วยตอบหรือถ้าเป็นเรื่องอะไรที่มันยากกว่านั้นก็ นั่นแหละครับ หลังไมค์นั่นแหละครับไม่มีปัญหาครับแล้วก็ท่านอาจารย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านอาหารไทยขนมไทยโบราณเนี่ยโอ้โหสุดยอดและอาจารย์เคยออกรายการกับผมมาแล้วด้วยนะไม่ท่านอาจารย์ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญใหม่นะ <laughs> ครับก็เคยร่วมงานกันมาแล้วก็ฝากด้วยครับสุดยอดอาหารไทยต้องอาจารย์ดรพรดาราเขตทองคำเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับก็เราฝากแล้วนะฝากรายการแล้วเดี๋ยวติดตามผลงานของอาจารย์ครับไม่ใช่แค่นี้ครับมีเป็นขนม ไทย เป็นอะไรอีกครับอาจารย์ครับอาหาร
ขนมไทยอาหารว่างอะไรพวกเนี้ยค่ะ
แล้วก็อาหารโบราณที่หายสาบสูญไปอาจารย์รู้ครับและเดี๋ยวอาจจะมี ทำรายการให้กับคุณผู้ชมติดตามต่อไปครับแล้วพอเฮียป๊อกไปไหนไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวก็มาครับเราก็สลับกันทำงานเนี่ยแหละครับร่วมกันเพื่อคำว่าคุณภาพครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องCHEDKROKและขุนส่องทะลุฟ้าป็อป บางชันครับสำหรับวันนี้ผมและท่านอาจารย์พรดาราเขตทองคำก็ไปก่อนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ